ตัวยานี้นะคะเป็นเภสัชวัตถุจำพวกพืชวัตถุจำพวกพืชเถานะคะเรียกว่ารากย่านางค่ะที่เราเห็นนี้เป็นส่วนของรากย่านางนะคะ รากย่านางมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปู่เจ้าเขาเขียวหรือหญ้าภัคคีนีก็ได้นะคะมีสองชนิดคือชนิดขาวและชนิดเขียวนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อยพาดพันต้นไม้อื่นรากมีรสเย็นขม รากนะคะเย็นขมเย็นขมนะคะไม่ใช่เย็นอย่างเดียวรากย่านางมีรสเย็นขมเพราะฉะนั้นสรรพคุณก็คือแก้ไข้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไข้พิษไข้เหนือไข้หัวหัดเหือดสุกใสฝีดาษไข้กายไข้กาฬนะคะและยังขับกระทุ้งพิษได้ดี ขับกระทุ้งพิษได้ดีด้วย นะคะนี่คือย่านาง ดูลักษณะสำคัญเขานะคะว่า สังเกตจะเห็นมีวงซ้อนวงอยู่ข้างในนะคะ อ่าแล้วมีวงจุดอยู่ตรงกลางแล้วก็มีวงอีกวงนึงซ้อนอยู่ข้างใน และว่าในงานของสสมเนี่ยจะใช้ระบุเลยว่ามีการใช้รากแห้งใช้ครั้งละหนึ่งกำมือหรือสิบห้ากรัมต้มดื่มสามครั้งก่อนอาหารเพื่อในการแก้ไข้นะคะและยังอยู่ในพิกัดเบญจโลกวิเชียรหรือที่มีชื่อว่าแก้วห้าดวงยาห้ารากเพชรสว่างที่ประกอบไปด้วยรากชิงชี่รากย่านางรากเท้ายายม่อมนะรากคนทารากมะเดื่อชุมพรหรือที่เราท่องๆกันว่ายายม่อมเพียรชิงนางคนทาไปชุมพรก็จะได้ครบทั้งห้ารากเลยนะคะนี่คือยานี่คือตัวยาที่เรียกว่ารากย่านางนะคะสรรพคุณพิกัดของเขาก็คือกระทุ้งพิษต่างๆถอนพิษต่างๆแก้ไข้ต้นมือแก้ไข้พิษไข้กาฬไข้หัวแก้ไข้เพื่อดีและโลหิต ย่านางนี้ปรากฏอยู่ในยาสามัญประจำบ้านสองขนานนะคะคือมหานิลแท่งทองกับยาหอมอินทจักรแต่ของมหานิลแท่งทองไม่ได้ใช้รากนะคะใช้ส่วนของใบ นะมหานิลแท่งทองเราใช้ส่วนของใบใบย่านางส่วนยาหอมอินทจักรเราใช้รากย่านางหนึ่งส่วนยาหอมอินทจักรแก้ลมบาดทจิตละลายน้ำดอกมะลินะคะอย่าลืมนะคะรากย่านางรส รสอะไรเอ่ยรสเย็นขมแก้ไข้ได้ทุกชนิดเลยและขับกระทุงพิษไข้ได้สสมใช้ครั้งละหนึ่งกำมือต้มดื่มสามครั้งก่อนอาหารอยู่ในพิกัดเบญจโลกวิเชียรแล้วก็อยู่ยังอยู่ในยาสามัญยาหอมอินทจักรเป็นส่วนของรากย่านางถ้ามหานิลแท่งทองใช้ส่วนของใบค่ะ นี่คือลักษณะของเขานะคะก็เหมือนกิ่งไม้แห้งๆเนี่ยค่ะจะเห็นวงเขาชัดจะเป็นอย่างนี้วงเขา นะคะ วงเขา จะมีวงซ้อนวงอยู่ข้างในที่เห็นนะคะ นี่คือตัวยาที่มีชื่อว่า รากย่านางค่ะ